สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาวิธีอัปเกรดแรมโน้ตบุ๊กนะครับผม พอดีเครื่องนี้แรมน้อยไปหน่อยนะครับไอเนี่ย4 GB นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนแรมนะครับผม ก็ผมก็ได้สั่งซื้อแรมมาแล้วนะครับผม แรมความจุ8 GB นะครับผมนี่ไง แรมยัง4 GB อยู่นะครับนี่ไง แรม4 GB นะครับนี่ไง 4.00 GB นะครับผม ก็ประมาณนั้น เลยนะครับ มาทำการปิดเครื่องเลยดีกว่านะครับ ปิดเครื่องโอเค ปิดเครื่องแล้วทำการ ปิดฝาจอโน้ตบุ๊ก มาทำการถอดแบตโน้ตบุ๊ก ถอดแบตโน้ตบุ๊กออกก่อนเลยนะครับผม โอเค มา ทำการถอดฝาเครื่องนะครับ โอเค ก็จะเจอตัวแรมนะครับโอเคถอดหนึ่งอันออกมาก่อนพอดีแรมตัวนี้เสียแล้วนะ นี่แรมตัวนี้เสียแล้ว นี่ไงผมได้สั่งแรมมาใหม่นะครับเป็นของยี่ห้อซัมซุงนะครับผมนี่ เป็นแรมความจุ8 GB นะครับอันนี้ก็4 GB นะครับอันนี้ก็8 GB รวมกันเป็น12 GB นะครับ มาทำการ แกะดูกันก่อนเลยนะครับผม มา นี่ผมซื้อมาในราคา210 บาทนะครับผมรวมค่าส่งก็ประมาณ239 บาทนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมตามนั้นคือจบนะครับ โอเค เปิดมาปั๊บนี่ไงแรมนะครับ โอเคนี่ไงแรมตัวนี้นะครับนี่ เป็นของซัมซุง นะครับ ก็ประมาณนั้นก็ มาลองใส่กันดูเลยนะครับผม โอเคว่ามันจะเปิดติดไหมถ้าเปิดไม่ติดเดี๋ยวผมก็จะลอง ถอดถ่านไปออดดูนะครับ เสียบชาร์จปลั๊กก่อนนะครับ มันจะเปิดติดหรือไม่ ติดไหมโอเคติดแล้วนะครับ นี่ติดเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการประกอบเครื่องก่อนนะครับ โอเคปิดเครื่องถอดปลั๊กชัตดาวน์ มา นี่ โอ้โห โอเค นี่ มาทำการ ใส่ฝาครอบเครื่องเลยนะครับผมใส่ฝาครอบเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวถอดสกอตเทปออกก่อน มาใส่ฝาครอบเครื่องเลยนะครับผมก็ใส่ฝาปั๊บเข้าไปเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชมใส่แบตเตอรี่ ปั๊บเข้าให้โอเคนี่ปั๊บเข้าให้เลยนะครับผม โอเคมาลูดโอเคสนิทเสร็จสมบูรณ์แล้ว มาตั้ง ตั้งเลยนะครับผม นี่มาทำการเปิดเครื่อง กันดูเลยเข้าหน้า BIOS โอเค เข้าหน้า BIOS ก่อนนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคเข้าหน้า BIOS แล้วนะครับผม โอเค นี่ครับแรม12 GB แล้วนะครับผมนี่ Dual Intel โอเคนี่ไงใส่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาทำการโอเค สตาร์ทเครื่องไปเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมกับการ เพิ่มแรมโน้ตบุ๊กนะครับผม ก็แต่ถ้าท่านใดที่มี โน้ตบุ๊กแต่แรม เหลือแค่4 GB เองนะครับผมก็คือถ้ามีแรมอีกช่องหนึ่งก็สามารถใส่เพิ่มได้เอา8 GB เอามาใส่เป็นเพิ่มอีก12 GB ก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม อันนี้ผมรอมันกำลังเข้า Windows นะครับผม รอสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับผม คือ เอาจริงๆนะครับผมว่า แรมเนี่ย ผมซื้อมาเป็นแบบ DDR3L โอเคเข้ามาแล้วนี่เดี๋ยวผมดูที่การตั้งค่าก่อนเลยนะครับผม ก็ การตั้งค่านะครับผม ก็ประมาณนั้น หันกล้องให้ดูเลยนะครับผม นี่ โอเคนี่ไง เกี่ยวกับ นี่ไงครับผมโอ้โหแรม12 กิกะไบต์ นะครับ โอเค เปิด Task Manager เปิด Task Manager เปิด Task Manager โอเคนี่ไง โอเค ประสิทธิภาพโอเคนี่ไง ใช้ได้แล้วนะครับผมนี่ไง12 GB DDR3 แบบนี้เล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับผมนี่ไง ดูทรงแล้ว <laughs> นะครับนี่ไง ก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเคนี่ไงเดี๋ยวผมเปิดที่ CPU Z เลยดีกว่านะครับผมนี่ โปรแกรม CPU Z นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค นี่ไง มาละนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเมนบอร์ดโอเคนี่เมนบอร์ด memory คือแรมนี่เป็นแบบ Duo นะครับ นี่ 12 GB DDR3 SPD อันนี้สล็อต1ช่องเสียบแรมสล็อต1อันนี้ของ Samsung นะครับผมมาดูที่สล็อต2สล็อต2ก็เป็นของ Kingston นะครับผมก็คืออันล่างๆนี่แหละนะครับผมของผมเป็น Kingston อีกด้านบนอันเก่าคือนี่ไง อันนี้คือมันเสียไปแล้วนะ นี่หักให้ดูเลย นี่หักแล้ว นี่หักเล่นเลย คิดดู ไอแรมตัวเนี้ยเสียแล้วนะ มันเสียแล้วนะ นะคิดดูครับผม สล็อต2สล็อต1ก็เป็นซัมซุงนี่เห็นไหมเปลี่ยนแรมได้แล้วเห็นไหม แสดงว่าลื่นรวดเร็วทันใจเลยนะครับผมใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย